สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์เครื่องสำอางแต่บอกก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้มีผู้สนับสนุนแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามีน้องหลายคนที่ว่าถามเข้ามาหรือมีรุ่นพี่หลายคนที่ถามเข้ามาว่าใช้อะไรทำไมถึงหน้าใสจังเลย อันนี้ก็จะมาบอกนะคะ มันไม่ใช่เป็นเคล็ดลับแต่อย่างใด แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเออเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยดิฉันใช้จริงนะคะ ที่หลายคนถามถามกันเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะคือเป็นแบรนด์คิ้วแบรนด์คิ้วนะคะ เริ่มต้นกันด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะคือเป็นตัวโฟมล้างหน้า ตัวโฟมล้างหน้าเนี่ยใช้ได้ประมาณ แปด เดือน อันนี้ทดลองมาแล้วใช้ได้ แปด เดือน นะคะ เพราะซื้อตั้งแต่เดือนกุมภายันถึงเดือนสิงหา เอาเจ็ดเดือนนะ เจ็ดเดือน ก็แปดเดือนนะ เพราะเดือนนี้ยังได้อีกเดือนหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นตัว cleansing เป็นตัว cleansing ที่มันทำผลิตจากดอกเอ่อคาโมไมล์หรือว่าดอกทานตะวันนี่แหละสักอย่างหนึ่งแล้วก็มันจะมีแบบ ตัวกลีบดอกไม้มาให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็คือจะใช้ดีมากนะคะ ใช้กับสำลีแล้วก็เช็ด แบบมันเหมือนโทนเนอร์ค่ะ เช็ดเครื่องสำอางแล้วล้างหน้าเสร็จแล้วก็เช็ดตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยเราก็เช็ด เครื่องสำอางก่อนที่เราจะไปล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดิฉันก็คือไม่ได้ใช้หรอกนะตอนที่เราแต่งหน้าแล้วก็ล้างหน้าดิฉันจะไปใช้ตอนที่แบบว่าล้างหน้าเสร็จแล้วแล้วก็มาใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะที่ใช้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว วิตามินซี วิตามินซีนะคะ แบรนด์เดียวกันนะคือแบรนด์คิววิตามินซีตัวนี้มันช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสอมชมพู แล้วก็ให้หน้ามันอวบอิ่มอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เซรั่ม ตัวเป็นเซรั่มช่วยลดรอยจุดด่างดำ ตัวนี้ใช้ไปหนึ่งเดือนก็จะเห็นผลแล้ว อันนี้คือเห็นผลจริง เพราะว่าใช้มาแล้วหนึ่งอัน แล้วก็ มันมันโอเคมาก อันนี้ที่ว่ามันไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรนะ เพราะว่าเอ่อแกะออกเพื่อจะไปใช้ใส่ครีมอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ตัวต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดสิว สิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยเรื่อยๆ อันเนี้ยคือหมดแล้ว เพราะว่าใช้ไปเมื่อได้ประมาณสี่เดือน แล้วก็ไม่ได้ใช้มาแล้วสองเดือน ก็คือหน้าก็โอเคมาก เพราะว่าหน้ามันพอหมดอันนี้ปุ๊บ หน้าก็หายหมดเลย หน้าก็ไม่มีสิวอีกเลย ใช้หนึ่งอันแค่นั้นพอจบนะคะ แล้วก็ตัวต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดของ Oriental ครีมกันแดดของ Oriental ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท แต่ว่ามันใช้ดีนะคะทุกคน มันทาแล้วหน้าก็เลยหน้าแบบไม่ได้มัน หน้ามันมันแห้งแล้วก็มันเบา มันสบายมากค่ะ ถ้าคนใช้ครีมกันแดดจะรู้ว่าครีมกันแดดบางตัวเนี่ยมันก็จะหนักหน้าแล้วก็มันจะเยิ้ม แต่ตัวนี้คือไม่เลย คือมันแห้งแล้วก็เรียบเนียนไปกับหน้าเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสครับ อันนี้จะใช้เป็นของผู้ชายนะ เป็นตัวสครับเฟรช คือตัวสครับหน้าที่แบบว่ามันเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็ไว้ช่วยขับเซลล์ผิวที่ว่ามันอยู่บนหน้าเรา แล้วก็ ผลักมันออกมาที่ว่ามันตายแล้วเซลล์ผิวที่มันตายแล้วอะไรเงี้ยเหมือนจุดด่างดำอย่างเงี้ยมันก็เป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็ช่วยขัดตรงนี้แล้วก็ออกมาหน้าเราก็จะดีขึ้นมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้กลุ่มสีนี้ก็คือตัวนี้เป็นตัว tester ที่เขาให้เอามาลองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าบำรุงรอบดวงตาที่ใครที่ว่านอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอขอบตาดำเงี้ย ตัวนี้ก็จะใช้ได้ ตัวนี้ก็คือใช้ใช้เองก็โอเคนะ ขอบตาก็ไม่ดำก็โอเคอยู่ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาร์กหน้าของแบงคิวเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของเขามา เขาแถมให้เรามา เราก็เลยเอามาลองใช้ แล้วก็แถมให้มาสี่อัน ก็เอามาใส่กระปุกนี่สามอัน แล้วก็เออใส่กระปุกนี่สามซอง แล้วก็เนี่ยหน้าตามันก็เนี่ยชื่ออย่างเงี้ยห้อยี่ห้อเนี้ย แต่มันจะเป็นกระปุกอันใหญ่ๆนะ แต่นี้ก็ให้ tester มา แล้วก็ตัวนี้มันเป็นแบรนด์ของคิวเหมือนกัน อันนี้ก็จะช่วยเออเป็นมาร์กหน้าเหมือนกัน ช่วยให้หน้าอมชมพู สว่างกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันตัวมาร์กหน้านะคะข้างในเหมือนมันจะมีดอกอะไรสักอย่างนึงอะข้างในเหมือนจะมีดอกอะไรสักอย่างนึงกลิ่นก็หอม กลิ่นก็หอมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยตัวนี้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ สีขาวๆอย่างเงี้ย สีขาวๆขุ่นๆเหมือนดินสอพองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ก็จบแล้วนะคะ กับการที่ว่ามาแชร์ที่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้เองนะคะ ใครที่แบบว่าอยากไปลองใช้ก็คือไปลองใช้ได้นะ ราคามันอาจจะแรงนะทุกคน ราคามันอาจจะแรงเราบอกก่อนนะในสำหรับเราเราคิดว่ามันแรงนะ มันแพงเลยแหละ แต่ว่ามันถ้าเทียบกับการที่ว่ามันใช้ได้ดี มันใช้ได้ดีแล้วมันก็เห็นผล แล้วก็ถ้าเราเอามาเทียบกับครีมที่เราไปซื้อตาม แบบครีมกระปุกนึงห้าร้อยบาทใช้ได้หนึ่งเดือนอะไรเงี้ย เรามาเทียบกับการที่ว่าเราใช้เนี่ยอันนี้ประหยัดกว่าเยอะเลย แล้วก็มันก็เห็นผลแล้วมันก็ดีด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ anti แบบครีมแบบราคาถูกหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราเราคิดว่าเราเอามาเฉลี่ยเรามาเทียบราคากันแล้ว เราคิดว่าอันเนี้ยมันคือดีสำหรับเรานะ แต่สำหรับคนอื่นที่ว่าเออคิดว่าเออแบบนู้นดีกว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเราแค่มาแชร์ให้ให้ฟังว่าเออเราใช้อันนี้จริงๆนะ แล้วมันก็เห็นผลจริงๆนะ อะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดอะไรเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ วันนี้ก็มาแชร์ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แค่นี้ค่ะ